สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ อาจารย์ก็จะมาสอนเทคนิคการชั่ง แบบผลรวมนะคะที่เป็นชั่งของเหลว หรือว่าวันนี้ตัวอย่างของเราเนี่ยเป็นกลีเซอรีนนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็คือ Erlenmeyer Flask กระจกนาฬิกาสำหรับปิด Erlenmeyer Flask ของเรานะคะกลีเซอรีนแล้วก็ dropper นะคะ เดี๋ยวเราวันนี้นะคะ อาจารย์จะชั่งกลีเซอรีน 1 กรัม เวลาเราจะ ชั่งเนี่ยเราก็ต้องคำนวณในช่วงที่เราจะชั่งก่อนใช่ไหมคะ บวกลบ 0.5% ก็คืออยู่ระหว่าง 0.95 กรัมถึง 1.05 กรัมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคการชั่งสำหรับการชั่งของเหลว by addition นะคะ ก่อนทำการชั่งนะคะ เราก็ต้องเช็คความเรียบร้อยของเครื่องชั่ง ประตูทุกบานของเครื่องชั่งปิดสนิทนะคะ ฟองอากาศหรือว่าลูกน้ำเนี่ยอยู่ตรงกลาง ถ้าทุกอย่างพร้อมก็เริ่มชั่งได้เลยนะคะ โดยการเปิดประตูเครื่องชั่งนะคะ แล้วก็นำ Erlenmeyer Flask นะคะ หรือว่าภาชนะที่เราต้องการชั่งเนี่ยใส่ลงไปนะคะ วางเบาๆนะคะ แล้วจากนั้นกดแท เครื่องชั่งก็จะเซตเป็น 0.0000 นะคะ 4 ตำแหน่ง นะคะ แล้วจากนั้นนะคะเราก็จะใช้ dropper นะคะในการจะ ดูดกลีเซอรีนนะคะอันนี้อาจารย์ชั่งเป็นกลีเซอรีนเนาะ ก็แล้วแต่ว่าใครจะถนัดด้านบนหรือว่าด้านข้างนะคะ อย่างวันนี้อาจารย์จะสาธิตเป็นด้านบนเนาะ เราก็จะใช้ dropper นะคะ ดูดกลีเซอรีนขึ้นมา แล้วพยายามอย่าให้ปลาย dropper นะคะ สัมผัสกับผนังด้านข้างของ Erlenmeyer Flask นะคะ ตั้งลงไปตรงๆนะคะ แล้วก็ลองหยดดูนะคะว่า มันหยดนึงเนี่ยมีน้ำหนักประมาณเท่าไหร่นะคะ เราจะได้กะปริมาณได้ว่าเราจะต้องใช้ประมาณเท่าไหร่ เราจะไม่ให้สัมผัสกับขอบด้านข้างเลยนะคะ โอเค ถ้าได้เลขใกล้เคียงกับที่เราต้องการเราก็ปิดประตูเครื่องชั่งให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็รอให้เครื่องชั่งหยุดนิ่ง แล้วเราค่อยอ่าน ตอนนี้อยู่ที่ 0.9671 กรัม ซึ่งอยู่ในช่วงที่เรายอมรับได้นะคะ เราก็ เปิดประตูตู้ เอาภาชนะลงนะคะ ปิดประตูตู้ให้เรียบร้อย กดแท ให้ได้เป็น 0.000 เหมือนเดิม แล้วใช้กระจกนาฬิกาปิด Erlenmeyer Flask ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะชั่งตัวอย่างถัดไปได้เลย หรือจะนำตัวอย่างที่เราชั่งเนี่ยไปทำการวิเคราะห์ต่อได้เลยค่ะ